วาย หูยมันอ้าปากใหญ่เลย รอก่อนรอก่อน จับน้องดีๆน้องเดินเร็ว อยู่ไหน แม่เวียนหัว ฉันเวียนหัว ได้ทีเดียวก็เหนื่อยแล้วเธอ มา มา ค่อยๆมา อยู่นี่ค่ะ มาถ่ายรูปก่อนมา
โอ๊ยงงเนอะมังเนอะ
ไหนลูกหาทางออกได้ไหมคะ
มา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 นี่ ต้องมองบนพื้น ต้องมองบนพื้น
ยิ่งงงเปล่ามองบนพื้นอะ
กลับมาทางเดิมแล้ว
เอา โอ้ออกแล้ว โอ้ย ออกแล้วออกมาแบบงงๆ เก่งมากเลย หาหัวไดโนเสาร์ก่อน ไม่ขึ้นไปนะครับ ไหนไหนไม่ขึ้นไปนะลูกนะ นั่ง อย่าวิ่ง
โอ๊ย